ซื้อรถออนไลน์อย่างไรไม่ให้ถูกหลอก คลิปนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ สวัสดีค่ะ เมษาจากกิตติกู๊ดคาร์ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีซื้อรถอย่างไรทางออนไลน์ไม่ให้ถูกหลอก ข้อที่หนึ่งตรวจสอบบริษัท ความน่าเชื่อถือของบริษัทเป็นสิ่งสำคัญหนึ่งนะคะก็คือแฟนเพจ Facebook ของบริษัทนั้นๆ ตั้งมานานเพียงใด เปิดทำการมานานแค่ไหน มีรีวิวไปในทิศทางใด และที่สำคัญก็คือจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไหม มีที่อยู่ชัดเจนหรือไม่ ข้อ สอง เมื่อมีการพูดคุยเบื้องต้น ต้องไม่มีการเรียกเก็บเงินทุกกรณี เมื่อมีการพูดคุยในข้อมูลต่างๆ ของบริษัท และข้อมูลรถที่คุณสนใจ จะต้องไม่มีการเรียกเก็บเงินใด ๆ จากลูกค้า และหากมีการเรียกเก็บเงินให้คุณสันนิษฐานและคาดการไว้เลยว่าคุณกำลังถูกหลอก ข้อที่ สาม ขอดูบัตรพนักงานทุกครั้งก่อนเซ็นสัญญา เมื่อมีการนัดหมายเซ็นสัญญาเช็คเครดิตแล้ว พนักงานจะไปตรวจสอบเครดิตของคุณถึงบ้าน ก่อนเซ็นสัญญาและให้เอกสารผู้ใดขอให้คุณขอดูบัตรพนักงานของเขาและตรวจสอบว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคารจริงหรือไม่ เพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะระวังไว้นะคะ ข้อที่ สี่ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น เมื่อมีการทำสัญญาผ่านแล้วถึงขั้นตอนการรับรถ เมื่อมีการเรียกเก็บเงินค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ขอให้ตรวจสอบว่าต้องเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะคะ ห้ามโอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลหรือบัญชีของเซลล์โดยตรง เพราะอาจจะเกิดการทุจริตได้ และจะทำให้คุณไม่ได้รับความผิดรับผิดชอบใด ๆ จากบริษัท แต่เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณซื้อรถกับกิติกู๊ดคาร์เพราะเรามีตัวตนได้รับการจดทะเบียนบริษัทที่ถูกต้อง และมีมากกว่า เจ็ด สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะทำการซื้อรถออนไลน์นะให้ทำตามขั้นตอนที่เมษาได้กล่าวไว้นั่นก็คือตรวจสอบบริษัทนะคะ และก็ข้อ สอง ก็คือห้ามมีการเรียกเก็บเงินใด ๆ ข้อ สาม ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทุกครั้งที่ไปเซ็นสัญญา และข้อ สี่ ห้ามมีการโอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลเด็ดขาด เพียงคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้ก็จะปลอดภัยจากการถูกหลอกในการซื้อรถออนไลน์ ที่สำคัญซื้อรถมือสองครั้งใดให้คิดถึงกิตติกู๊ดคาร์รถมือสองต้องที่กิตติเท่านั้นค่ะ